สวัสดีครับ ท่านผู้ติดตามเรียนรู้ หลักสูตรการบริหารคุณภาพทั่วทั้งองค์กรทุกท่าน ขณะนี้ท่านกำลังเรียนรู้วิชาที่ 2 ในหลักสูตรนี้ ชื่อวิชา TQM 200 การบริหารเข็มมุ่ง หรือโฮชินคันลิ และเรากำลังอยู่ในบทที่ 4 หัวข้อ TQM 240 การกำหนดหัวข้อเข็มมุ่งและเป้าหมายของการปรับปรุงคุณภาพงาน ของทุกหน่วยงานทั่วทั้งองค์กร ให้สอดคล้องกับเข็มมุ่งและเป้าหมายในการปรับปรุงผลการดำเนินงานขององค์กร ด้วยเครื่องมือที่เรียกว่า Hoshin Assignment Matrix หรือ HAM ในบทที่ 4 นี้ประกอบด้วย 4 หัวข้อดังนี้ 1. เข็มมุ่งขององค์กรกับเข็มมุ่งของหน่วยปฏิบัติงานต้องมีความสอดคล้องกัน 2. โครงสร้างของตารางจัดขบวนแถวเข็มมุ่งปรับปรุงคุณภาพงานให้สอดคล้องกัน หรือ Hoshin Alignment Matrix 3. ขั้นตอนการ Shopping แผนปรับปรุงคุณภาพงานจากตารางกระจายเข็มมุ่งและเป้าหมายประจำปีขององค์กร หรือ TSMM 4. วิธีการกำหนดหัวข้อเข็มมุ่งและดัชนีวัดผลลัพธ์ของการปรับปรุงคุณภาพงานของหน่วยปฏิบัติงาน หัวข้อที่ 1 และ 2 จะอธิบายในคลิป TQM-241 นี้ ส่วนหัวข้อที่ 3 และ 4 จะอธิบายในคลิป TQM-242 ต่อไป เข็มมุ่งของหน่วยปฏิบัติงานกับเข็มมุ่งขององค์กร โดยทั่วไปเข็มมุ่งขององค์กรก็คือ การปรับปรุงคุณภาพของสินค้าและบริการที่จะส่งมอบ ให้เป็นที่ชื่นชอบของลูกค้าเป้าหมายได้มากยิ่งขึ้น เพื่อสร้างความผูกพันกับลูกค้า เพิ่มส่วนแบ่งตลาด และการเติบโตของยอดขายอย่างต่อเนื่อง ซึ่งต้องกำหนดดัชนีวัดผลลัพธ์หรือดัชนีวัดคุณภาพ และระดับเป้าหมายของการปรับปรุงที่ต้องการบรรลุถึง ส่วนเข็มมุ่งของหน่วยปฏิบัติงานก็คือ การปรับภาพของผลการทำงานที่จะส่งมอบให้กระบวนงานถัดไปนำไปใช้งานต่อได้โดยสะดวก ในเวลาที่ต้องการ ครบถ้วนตามที่ตกลงกันไว้และอย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งต้องกำหนดดัชนีวัดผลลัพธ์ หรือดัชนีวัดคุณภาพ และระดับเป้าหมายของการปรับปรุงที่ต้องการบรรลุถึงด้วยเช่นกัน เพื่อจะไปดำเนินการปรับปรุงต่อไปตามแบบนิทานเรื่อง QC ที่มีด้วยกัน 7 ขั้นตอน และที่สำคัญคือจะต้องสอดคล้องหรือมีส่วนช่วยให้เกิดการบรรลุเป้าหมายตามเข็มมุ่งขององค์กรได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในการนี้สามารถทำได้โดยให้ หน่วยงานระดับปฏิบัติการแต่ละหน่วยไป Shopping แผนปฏิบัติการปรับปรุงคุณภาพงานที่ได้รับมอบหมาย มาจากตาราง TSNM แล้วนำเข็มมุ่งของหน่วยปฏิบัติงานทุกหน่วยทั่วทั้งองค์กร มาสรุปลงในตารางจัดขบวนแถวเข็มมุ่งให้สอดคล้องกัน ความสอดคล้องกันระหว่างเข็มมุ่งขององค์กรกับเข็มมุ่งของหน่วยงานเป็นเช่นไรนั้น ขอให้เราดูจากตัวอย่างต่อไปนี้ เข็มมุ่งและเป้าหมายขององค์กร หัวข้อ ปรับปรุงประสิทธิภาพของกระบวนการผลิตสินค้า มีดัชนีวัดความคืบหน้าของการปรับปรุงคือ มูลค่าความสูญเปล่า คิดเป็นหน่วยล้านบาทต่อปี สามารถกระจายไปเป็นเข็มมุ่งและเป้าหมายของหน่วยปฏิบัติงานต่างๆได้ เช่น ลดอัตราส่วนสินค้าและชิ้นส่วนที่ตกสเปค หน่วยเป็นเปอร์เซ็นต์ ลด Production Takt Time หน่วยเป็นวินาทีต่อชิ้น เพิ่ม Labor Productivity หน่วยเป็น Man Hour ต่อชิ้น อัตราส่วนการผลิตสินค้าเสร็จตามแผนการผลิตประจำวัน หน่วยเป็นเปอร์เซ็นต์ เพิ่มยีนของวัตถุดิบ หน่วยเป็นเปอร์เซ็นต์ ลดจำนวนชั่วโมงเครื่องจักรชำรุด หน่วยเป็นชั่วโมงต่อเดือน ตัวอย่างเข็มมุ่งและเป้าหมายขององค์กรหัวข้อ ส่งมอบสินค้ารวดเร็ว ครบถ้วนและมีประสิทธิภาพ มีดัชนีวัดความคืบหน้าของการปรับปรุงคือ อัตราส่วนการส่งมอบถึงลูกค้า ภายใน 2 วันนับจากได้รับยืนยันคำสั่งซื้อ มีหน่วยเป็น 100% สามารถกระจายไปเป็นเข็มมุ่งและเป้าหมายของหน่วยปฏิบัติงานต่างๆได้ เช่น ลดจำนวนครั้งที่ไม่สามารถส่งมอบสินค้าได้ตามคำสั่งซื้อ หน่วยเป็นครั้งต่อเดือน ลดเปอร์เซ็นต์การจัดสินค้าขึ้นรถผิดรายการ ลดเปอร์เซ็นต์การจัดส่งสินค้าผิดที่ไม่ทันเวลา ลดค่าจัดส่งสินค้าโดยเพิ่มเปอร์เซ็นต์น้ำหนักบรรทุกเต็มคันรถ หน่วยเป็นบาทต่อยอดขาย ตัวอย่างเข็มมุ่งและเป้าหมายขององค์กรหัวข้อ ปรับปรุงกระบวนการสนับสนุนให้มีประสิทธิภาพ มีดัชนีวัดความคืบหน้าของการปรับปรุงคือ คุณภาพ ความรวดเร็ว และต้นทุน สามารถกระจายไปเป็นเข็มมุ่งและเป้าหมายของหน่วยปฏิบัติงานต่างๆได้ เช่น จัดซื้อวัตถุดิบที่มีคุณภาพได้ทันเวลาที่ต้องการใช้งาน มีหน่วยเป็นอายุวันคงคลัง อยู่ในกรอบ 10 วัน ออกรายงานบัญชีงบดุลได้แบบเรียลไทม์ มีหน่วยเป็นเปอร์เซ็นต์กระทบยอด ลดอายุหนี้ที่เกินกำหนดนัดชำระ มีหน่วยเป็นจำนวนวันอายุหนี้ เพิ่มจำนวนบิลที่เรียกเก็บได้ มีหน่วยเป็นเปอร์เซ็นต์ ลดมูลค่าคงคลังของวัตถุดิบ มีหน่วยเป็นจำนวนวันขาย ตัวอย่างเข็มมุ่งและเป้าหมายขององค์กรหัวข้อ เพิ่มส่วนแบ่งตลาดโดยนำเสนอสินค้าที่มีประโยชน์ใช้สอยคุ้มค่ากว่า มีดัชนีวัดความคืบหน้าของการปรับปรุงคือ ส่วนแบ่งตลาดในตลาดเป้าหมายมากกว่า 70% สามารถกระจายไปเป็นเข็มมุ่งและเป้าหมายของหน่วยปฏิบัติงานต่างๆได้ เช่น สำหรับพนักงานขายแต่ละคน ส่วนแบ่งซื้อจากเราของลูกค้าแต่ละราย มากกว่า 70% ความแม่นยำในการวางแผน มีหน่วยเป็นเปอร์เซ็นต์ความคลาดเคลื่อนของยอดขายจริง เทียบกับยอดขายที่วางแผน จำนวนลูกค้าใหม่ที่เปิดการขายได้มากกว่า 10 รายต่อปี มียอดขายมาเติมเต็มอัตราการใช้เครื่องจักรมากกว่าเปอร์เซ็นต์สำหรับฝ่ายการตลาดวิจัยและพัฒนาสินค้า มีเข็มมุ่งและเป้าหมายในการพัฒนาสินค้าใหม่ให้มี ผลตอบแทนการลงทุนต่อลูกค้า เมื่อนำสินค้าของเราไปใช้ เหนือกว่าของคู่แข่ง ยอดขายสินค้าใหม่ต่อยอดขายรวม 20% ต่อปี อัตราส่วนมูลค่าเพิ่มของสินค้าใหม่ 70% ของราคาขาย ในทางปฏิบัติ เราจะใช้ตาราง HAM ช่วยจัดเรียงและแสดงความสอดคล้องเชื่อมโยงกันระหว่าง เข็มมุ่งขององค์กรกับเข็มมุ่งของหน่วยงาน ดังจะอธิบายต่อไปนี้ รูปนี้คือตาราง Hoshin Alignment Matrix หรือเรียกย่อว่า HAM ใช้สำหรับจัดขบวนแถว เข็มมุ่งปรับปรุงคุณภาพงานของหน่วยปฏิบัติงานทั่วทั้งองค์กร ให้สอดคล้องกับเข็มมุ่งและเป้าหมาย การปรับปรุงผลลัพธ์การดำเนินงานขององค์กร ซึ่งช่วยให้ผู้บริหารและพนักงานทั่วทั้งองค์กร เข้าใจภาพรวมของเข็มมุ่งและเป้าหมายการปรับปรุงคุณภาพงานของทั่วทั้งองค์กรได้ในตารางแผ่นเดียว แต่อาจจะมีขนาดใหญ่สักหน่อย ตามปกติ เข็มมุ่งขององค์กรหัวข้อหนึ่ง สามารถกระจายไปเป็นเข็มมุ่งในการปรับปรุงคุณภาพงานของหน่วยปฏิบัติงานต่างๆที่สอดคล้องกันได้มากถึง 10 ถึง 30 หัวข้อ ดังนั้นในปีหนึ่งๆหากมีเข็มมุ่งประจำปีขององค์กร 4-5 หัวข้อ ก็สามารถกระจายไปเป็นเข็มมุ่งปรับปรุงคุณภาพงานของหน่วยปฏิบัติงานทั่วทั้งองค์กรที่สอดคล้องกันได้มากถึง 40-80 หัวข้อ รูปนี้แสดงภาพขยายเพื่อให้เห็นโครงสร้างของตาราง HAM ดังนี้ ที่ด้านบนของตาราง แสดงหัวข้อเข็มมุ่งของผู้บริหารระดับสูงหรือประธานบริษัท ที่ด้านซ้ายของตารางแสดงตัวชี้วัดและเป้าหมายที่คาดหวังของการปรับปรุงผลลัพธ์ในการดำเนินธุรกิจขององค์กร ที่ด้านขวาของตาราง แสดงเข็มมุ่งปรับปรุงคุณภาพงาน และที่ด้านล่างแสดงตัวชี้วัดและเป้าหมายของการปรับปรุงคุณภาพงานของหน่วยปฏิบัติงานต่างๆ โดยที่วงกลมที่อยู่ตรงกลางในตาราง แสดงความสัมพันธ์กันระหว่างเข็มมุ่งของผู้บริหารระดับสูงแต่ละข้อกับเข็มมุ่งปรับปรุงคุณภาพงานของหน่วยปฏิบัติงานต่างๆ ในคลิปต่อไปจะอธิบาย ขั้นตอนการ Shopping แผนปรับปรุงคุณภาพงานจากตารางกระจายเข็มมุ่งและเป้าหมายประจำปีขององค์กร หรือ TSNM และวิธีการกำหนดหัวข้อเข็มมุ่งและดัชนีวัดผลการปรับปรุงของหน่วยปฏิบัติงาน